<coughs> นางไม้ นางไม้จ๋าขอหูช้างสักต้นหนึ่งก็พอ ไม่เข้าใจเลย ฮะก็ไปแครอทรอบสองได้ ฮ่าฮ่ากลับมาแล้วหลังจากที่ไปขายสัตว์มา แมงปอทองแมงปอทอด นางไม้จ๋า นางไม้จ๋า ก็พอ มดมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ นี่ อันนี้เขา ให้ไปนะ เนาะให้ไป ให้ไปกดรับด้วย เออไม่เห็นแล้ว มีหลายตัวแล้วถ้าเกิดอีเวนต์นี้จบไปก็ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย ไปทำอะไรข้างหนาวะ อีกสองไข่ อีกสองไข่ก็กำลังจะฟองสกิล วางเมื่อกี้นี่ ประมาณ7 ชั่วโมงแต่อันนี้วาง แล้วไง ก็ไม่วางนานหรอกอะไรเขาอะไร อ่านละ ฉันไม่อยากได้แก กัน เอ๊ะ แมวน้ำยักษ์ ฉันไม่ได้อยากได้แมวน้ำ หอยทากไซส์ย่อมเยาอ่ะ มันไม่แพง มันไม่แพงอะดิ แต่รู้สึกนะคะว่าผลไม้ของเพื่อนเรา น่าจะไม่แพงเท่าของเราหรอกเพราะว่ามีผลหนึ่งที่ราคามัน100 ล้าน เราเช็คแล้วนะ มาปีนต้นหัวเพื่อนเล่นกัน ไม่สีเขียวๆเนี่ยสีตะไคร่น้ำปะ ฉันไม่ได้ซื้อสักหน่อย เนี่ยสีเอ้ยสีตะไคร่น้ำ อ่านไม่ทันไม่ต้องอ่านละ ปีนสวนเพื่อนเล่น โอ้ยอย่ามายุ่งฉันด้วย ทำไมมันดูไม่ค่อย ดีเลยอะ เข้ามาใต้ต้นนี้มีน้ำเลยก็ไม่รู้ น้ำบ่อขี้ มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่น้ำบ่อขี้ เอ๊ะ มันมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ ไม่เห็นจะแปลกเหมือนบ้านเราเลย ในบ้านเรา ไม่อยากวางกระถางต้นไม้แล้วอะ คงคิงคัง คงคิงคิง อาฮะ มันเป็นผลที่แพงแต่ไม่ได้แพงที่สุดของฉัน มันคือแอมเบอร์วินดี97ล้าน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  ผลที่แพงที่สุดนั่นเลย แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นผลนี่ ราคาประมาณ136ล้าน ถึงแม้ว่าจะติด สถานะก็แค่ 4สถานะ แต่เพียงแค่ติดสถานะนี้ก็โอเคแล้ว เอ๊ะแล้วมันออกทำไมวะ อ๋อถ้าเปิด ฉันไม่เคยเปิดไข่นี่อะไรดีๆเลยมันเศร้ามากเป็นเรื่องที่เศร้า มาก แต่ฉันไม่ได้อยากได้แมวน้ำนะ แมวน้ำยักษ์ แมวน้ำชื่อปกติ แล้วมันจะออกทำ อะไร มีประมาณ1อันอะชื่ออะไรก็ได้ เนี่ยมีอยู่1พระอาทิตย์อะ แต้ม1,000มีอยู่1แต้มเนี่ยไปซื้ออะไรได้เจ๊ จะบ้า จะบ้าจังวะ ทำไมไม่ย่อมเยากับผู้เล่นใหม่เจนดี ก็รู้แหละว่าผู้เล่น ใหม่และผู้เล่นเก่ามันก็เล่นยากเหมือนกันหมดนั่นแหละอีเวนต์นี้อ่ะก็รู้แหละว่ามันเล่นยากอ่ะแล้วทำไมถึงทำให้มันยากกว่าเดิมอ่ะ ตอนแรกมันก็ง่ายอยู่นิดนึงแต่ตอนนี้มันยากกว่าเดิม ประมาณ100,000เท่า ขอแยกไปปรึกษาหน่อย ไม่เอาแล้ว ปึ๊บ เฮ้ย เซ็บ ไว้แค่นี้อยู่นะ ฉันคิดว่ามันใช่นะ ไม่ กดผิดต้องตาย3 ล้านไป ไม่แปล ฉันกดผิดตรงไอ้ดอกกุหลาบนั่นฉันจะไม่กดใช้มันอีก สถานะใหม่ สถานะโทษหรือสถานะสุขก็ไม่รู้ คุณนกฮูกยักษ์มาน่ะเราควรเรียกว่าพี่ได้ไหม โอ้โยมีเฟโจ นี่อะไร มะม่วงทิโก้ ทำไมมะม่วงกับมะพร้าวที่ติดสถานะเยอะด้วยวะ เอาไปเห็นซิให้อยู่นะ จริง เราว่ามันน่าลอง ไม่เอาดีกว่า จะมานอนอะไรตรงนี้เหรอลูก เหยียบตรงนี้นอน นี่มานอนตรงนี้ใช่ เนี่ยได้ไหม ตรงนี้ มานอนตรงนี้ได้ไหม ไอแมวเฟเฟเฟ ถอดให้ไอ้ครั้งมันจะออกเห็นแล้วจิตที่ล่อฟ้าค่ะอะไร ก็หายไป ไม่เข้าใจ ใจสุ่มได้ของเกลือ ก็พิมพ์มาวางไข่อีก3ตัวก่อน ตอนไม่ได้หาไข่มันออกมาเยอะจัง อีกหนึ่ง ไม่ มีสอง อยากได้แมงปอไม่ก็ปลาหมึกถ้าไม่ใช่ปลาหมึกก็ อยากได้แมงปอไม่งั้นก็ปลาหมึก อยากได้แมงปอทองไม่งั้นก็อยากได้ปลาหมึกไม่งั้นก็อยากได้จิ้งจก จกแดงเก่านะจิ้งจกแดงเก่า แดงเก่า นะ ต้นโกโก้ที่เราได้มาจากเควสกัน นี่ส่วนเราไม่มีตรงไหนที่ไม่ล่มแล้วอีกไม่ล่ม สามารถปลูกต้นไม้แบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งได้แล้วเย่ โอ้เอาเสื้อเหลือ400เลย กดลดไปเมื่อกี้อ่ะ เป็นไวนะคะจะทำไม อ้าวยังมีร่มอยู่เลยไม่เป็นไร ยังมีตรงที่ไม่ล่มสุดท้ายไม่ใช่ยังมีร่ม ไม่มีสัตว์เลี้ยงตัวไหนหิวใช่ไหม มีสองตัว
แค่นี้ยังไม่อิ่มท้องสินะลูก แม่รู้ว่าลูกชอบกินอะไร ลูกชอบกินลูกพีช พีชกับดอกสีม่วงนี่ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดลูกกินอันนี้เข้าไปแล้วลูกจะ อิ่มท้อง แต่ลูกพีช ให้แต้มน้อยกว่า ดอกนั้น ลองกินดอกนี้ดูไหมนะ ดอกนั้นน้องก็ชอบอยู่นี่หว่า กุหลาบกระเด้อ มันก็กินได้หมดนั่นแหละ ในนี้ยังไม่เต็ม โอเคก็จะประมาณนี้ น้องทุกตัวชอบกิน น้องทุกตัวชอบกินดอกสีม่วงมากที่สุด มะพร้าว นี่น่าจะแพงอยู่นะ นี่สถานะนะ เอ้ยแพงอยู่ ราคาย่อมเยาสำหรับ เด็กหัดเล่นโกการ์เด้น ไม่พอใจว่ะ ยังไงดอกนั้นก็ไม่มีคนชอบกิน อันนี้สวยนะ โอเคนะคะทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ